แปด บทเรียนจากภาพยนตร์เรื่องไททานิค มหากาพย์แห่งความรัก บทเรียนชีวิต และภาพสะท้อนสังคม ภาพยนตร์เรื่องไททานิคผลงานการกำกับของเจมส์คาเมรอนไม่เพียง แต่เป็นเรื่องราวความรักอันโด่งดัง แต่ยังเป็นภาพสะท้อนสังคม และบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้งผ่านเหตุการณ์อับปางของเรือไททานิคในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เรามาสำรวจแนวคิดและบทเรียนสำคัญที่แฝงอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้กัน หนึ่ง ความไม่เท่าเทียมทางชนชั้น ไททานิคนำเสนอภาพความแตกต่างทางชนชั้นในสังคมอย่างชัดเจน ผ่านการแบ่งชั้นผู้โดยสารบนเรือ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งที่หรูหราสำหรับชนชั้นสูงไปจนถึงชั้นสามที่แออัดสำหรับชนชั้นล่าง การออกแบบฉากและเครื่องแต่งกายของตัวละครสะท้อนให้เห็นความแตกต่างนี้อย่างชัดเจน ตัวละครหลักอย่างโรส ดิวิด บิลเคเตอร์ เป็นตัวแทนของชนชั้นสูง ในขณะที่แจ็คดอสันเป็นตัวแทนของชนชั้นล่าง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้ง และอุปสรรคที่เกิดจากความแตกต่างทางชนชั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิกิริยาของครอบครัวโรส และคนรอบข้างที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ นอกจากนี้ในช่วงที่เรือกำลังจม เราเห็นความไม่เท่าเทียมในการช่วยเหลือผู้โดยสาร โดยผู้โดยสารชั้นหนึ่งได้รับโอกาสในการขึ้นเรือชูชีพมากกว่า ในขณะที่ผู้โดยสารชั้นสามถูกกักขังไว้ในส่วนล่างของเรือ สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เป็นธรรมในสังคมที่ยังคงดำรงอยู่แม้ในยามวิกฤต สอง ความรักที่ก้าวข้ามพรมแดน แม้จะมีอุปสรรคทางชนชั้น แต่ความรักระหว่างแจ็คและโรสก็เบ่งบานขึ้น แสดงให้เห็นว่าความรักแท้สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดทางสังคมได้ ทั้งคู่พบความสุขและอิสรภาพในการอยู่ด้วยกัน โดยไม่สนใจกฎเกณฑ์ทางสังคมที่คอยกีดกัน โรสตัดสินใจทิ้งชีวิตที่สุขสบาย และการแต่งงานที่ถูกจัดเตรียมไว้ เพื่อติดตามหัวใจของตนเอง สะท้อนให้เห็นถึงความกล้าหาญในการเลือกความสุขที่แท้จริงมากกว่าความมั่นคงทางการเงิน และสถานะทางสังคม ความรักของทั้งคู่ยังแสดงให้เห็นถึงพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต โรสค้นพบความหมายใหม่ของชีวิต และความเป็นตัวของตัวเองผ่านความสัมพันธ์กับแจ็ค ในขณะที่แจ็คก็ได้โอกาสในการสัมผัสโลกอีกด้านที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน สาม ความเย่อหยิ่งของมนุษย์ ไททานิกถูกขนานนามว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจม ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเย่อหยิ่งของมนุษย์ที่มีต่อความสำเร็จทางเทคโนโลยี ความมั่นใจเกินเหตุนี้นำไปสู่การเตรียมพร้อมที่ไม่เพียงพอ เช่นการมีเรือชูชีพไม่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารทุกคน นอกจากนี้การตัดสินใจของกัปตันที่จะเร่งความเร็วเรือเพื่อทำลายสถิติ แม้จะได้รับคำเตือนเรื่องภูเขาน้ำแข็ง ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของความประมาท และการให้ความสำคัญกับชื่อเสียงมากกว่าความปลอดภัย บทเรียนนี้เตือนใจเราว่า แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าเพียงใด มนุษย์ก็ไม่ควรประมาท และควรเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันเสมอ สี่. การเผชิญหน้ากับวิกฤต เมื่อเรือเริ่มจม เราได้เห็นปฏิกิริยาที่แตกต่างกันของผู้คนในยามวิกฤต บางคนแสดงความกล้าหาญและเสียสละ เช่นนักดนตรีที่ยังคงบรรเลงเพลง เพื่อปลอบขวัญผู้โดยสาร หรือเจ้าหน้าที่บางคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นจนวินาทีสุดท้าย ในขณะเดียวกัน เราก็เห็นด้านมืดของมนุษย์ผ่านพฤติกรรมเห็นแก่ตัวและความโหดร้าย เช่นการแย่งชิงที่นั่งบนเรือชูชีพ หรือการทิ้งผู้โดยสารชั้นล่างไว้เบื้องหลัง สถานการณ์นี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า หากเราอยู่ในสถานการณ์คับขัน เช่นนั้นเราจะทำอย่างไร และเราควรเตรียมตัวอย่างไร เพื่อรับมือกับวิกฤตที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต ห้า. การตัดสินใจและการเลือกทางชีวิต ตลอดทั้งเรื่อง เราเห็นตัวละครต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญ โรสต้องเลือกระหว่างชีวิตที่มั่นคงกับคาน แต่ไร้ความสุขหรือการผจญภัยที่ไม่แน่นอนกับแจ็ค การตัดสินใจของเธอสะท้อนให้เห็นถึงความกล้าหาญในการทำตามหัวใจตนเอง แม้จะต้องเสี่ยงกับความไม่แน่นอน แจ็คก็ต้องตัดสินใจเช่นกัน ระหว่างการรักษาชีวิตตัวเองหรือช่วยเหลือโรส เขาเลือกที่จะเสียสละตัวเองเพื่อให้โรสรอด แสดงให้เห็นถึงความรักที่ไม่เห็นแก่ตัว บทเรียนนี้เตือนใจเราว่า ชีวิตเต็มไปด้วยการตัดสินใจ และบางครั้งเราอาจต้องกล้าที่จะเสี่ยงเพื่อสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกต้อง หก. คุณค่าของชีวิตและความทรงจำ เรื่องราวของโรสในวัยชราแสดงให้เห็นว่า ประสบการณ์เพียงไม่กี่วันบนเรือไททานิกได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเธอตลอดมา แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความทรงจำและบทเรียนจากเหตุการณ์นั้นก็ยังคงอยู่กับเธอ นี่เป็นการเตือนใจให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย สร้างความทรงจำที่มีคุณค่า และตระหนักว่าทุกวินาทีในชีวิตล้วนมีความสำคัญ เพราะเราไม่มีทางรู้ว่า เมื่อใดจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเรา เจ็ด. ความไม่แน่นอนของชีวิต การล่มของเรือไททานิกเป็นสัญลักษณ์ของความไม่แน่นอนในชีวิต แสดงให้เห็นว่าแม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะมั่นคงและปลอดภัยที่สุด ก็อาจพังทลายลงได้ในพริบตา บทเรียนนี้เตือนใจเราให้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ให้ความสำคัญกับปัจจุบันขณะ และเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอ แปด. พลังของศิลปะและการเล่าเรื่อง ไททานิกไม่เพียงแต่เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นตัวอย่างของพลังในการเล่าเรื่องผ่านภาพยนตร์ การที่ผู้คนทั่วโลกได้รับรู้และซาบซึ้งกับเรื่องราวนี้ แสดงให้เห็นว่าศิลปะสามารถเชื่อมโยงผู้คนจากต่างวัฒนธรรม และภูมิหลังเข้าด้วยกันได้ นอกจากนี้ ภาพยนตร์ยังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการบันทึก และเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ และเข้าใจเหตุการณ์สำคัญในอดีต ไททานิกไม่ใช่เพียงภาพยนตร์รักโรแมนติก แต่เป็นผลงานที่สะท้อนแง่มุมต่างๆ ของสังคมและมนุษย์ ผ่านเรื่องราวของเรือที่ถูกขนานนามว่าไม่มีวันจม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องชีวิตดีๆ มีได้ทุกวันด้วยนะครับ